เมื่อโลกมีการเปลี่ยนแปลง สังคมย่อมเปลี่ยนไป การจัดการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง คุณครูพร้อมหรือยังคะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาว supannee khawngam ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ จากระยะเวลาการดำรงตำแหน่งครูเป็นระยะเวลา 11 ปี ดิฉันยึดมั่นในเรื่องของการครองตน การครองคน และการครองงาน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยมีอุดมการณ์คือ ครูคือผู้นำทางพัฒนาคน การนำเสนอผลงานเพื่อรับการคัดเลือกรับรางวัลอันทรงคุณค่า Obec Award ก็คือการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับนวัตกรรมที่พัฒนานะคะ คือการพัฒนาสมรรถนะการรู้เรื่องการอ่านของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/10 นะคะ ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ตามแนวคิดการวิจัยบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สำหรับนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นนะคะ มีความแปลกใหม่คือ พัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดเดิม ได้แก่ แนวคิดการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียน แนวคิดการวิจัยบทเรียนร่วมกัน Lesson Study แนวคิดการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ และแนวคิดการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ครูผู้สอนได้ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะ และนำมาบูรณาการนะคะ ออกแบบรูปแบบการจัดการเรียนรู้เป็นของตัวเองนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือแนวคิดในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะ อันที่2ทฤษฎีการเชื่อมโยงองค์ความรู้ Connectivist นะคะ อันที่3ทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ ก็คือ Constructivist นะคะ และอันที่4กรวยประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ของเอกาเดลนะคะ รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่พัฒนาขึ้นนะคะ ทั้งหมด 6 องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ก็คืออันที่1แนวคิดและทฤษฎีพื้นฐานนะคะดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของรูปแบบ อันที่3จะเป็นขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ อันที่4นะคะก็จะเป็นระบบสังคม อันที่5ก็จะเป็นระบบการตอบสนอง และอันที่6นะคะก็คือระบบสนับสนุนนั่นเองนะคะ สำหรับองค์ประกอบที่3นะคะก็คือขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ที่มีความโดดเด่นเลยก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดนะคะ เราสร้างเป็นรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ของตนเองนะคะ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่พัฒนาสมรรถนะด้านการรู้เรื่องการอ่านนะคะ ที่พัฒนาขึ้นนะคะ มีขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นที่1นะคะ ขั้นกระตุ้นผู้เรียนนะคะ ซึ่งเป็นขั้นที่สำคัญนะคะ ในส่วนของการกระตุ้นผู้เรียนให้สนใจกิจกรรมการเรียนรู้ เป็นเหมือนด่านแรกนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนกระหายอยากที่จะเรียนรู้ เมื่อนักเรียนกระหายอยากที่จะเรียนรู้ เขาก็จะสามารถเรียนรู้ใน ชั่วโมงนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งขั้นกระตุ้นผู้เรียนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็คืออันที่1นะคะขั้นกระตุ้นความสนใจนะคะ และขั้นที่2นะคะกิจกรรมย่อยขั้นที่ 2 ก็คือขั้นวิเคราะห์บทอ่านและตั้งจุดประสงค์นั่นเองค่ะ ขั้นที่2นะคะก็จะเป็นขั้นกระบวนการอ่าน ซึ่งขั้นนี้นะคะจะเป็นขั้นที่ให้นักเรียนได้อ่าน แล้วก็ วิเคราะห์เรื่องตามวัตถุประสงค์ที่นักเรียนได้อ่านนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่1นะคะก็คือกิจกรรมวิเคราะห์การอ่านกิจกรรมย่อยที่2นะคะเมื่อนักเรียนวิเคราะห์บทอ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสร้างความคิดรวบยอดนะคะ ซึ่งสามารถออกแบบเป็นชิ้นงานต่างๆนะคะ ได้หลากหลายชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นบันทึกรักการอ่านนะคะ แผนผังกราฟิกนะคะ อินโฟกราฟิก หรือว่าอื่นๆที่นักเรียนสนใจนะคะ ซึ่งขั้นนี้จะให้อิสระกับนักเรียนในการออกแบบในเรื่องของการ สร้างความคิดรวบยอดจากการอ่านนั่นเองค่ะ ขั้นที่3นะคะก็จะเป็นขั้นอภิปรายและสะท้อนผลนะคะ ซึ่งขั้นนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ เพื่อหาข้อสรุปอ้างอิงจากบทอ่านได้นะคะ ซึ่งเป็นขั้นที่อาจจะพัฒนาให้นักเรียนสามารถยอมรับความคิดเห็นนะคะที่แตกต่างนะคะ ซึ่งขั้นนี้นะคะจะมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็คืออันที่1เลยก็คือขั้นอภิปรายบทอ่านนะคะ กิจกรรมย่อยขั้นที่ 2 ก็คือกิจกรรมนำเสนอบทอ่านนะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในรูปแบบต่างๆนะคะ เป็นการนำเสนอบทอ่านไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในชั้นเรียนนะคะ หรือในช่วงออนไลน์ก็อาจจะเป็นการนำเสนอผ่าน สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จะเห็นได้ว่านักเรียนเลือกสื่อโซเชียลที่นักเรียนถนัด ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือไม่ว่าจะเป็น Facebook นั่นเองค่ะ ที่4นะคะก็จะเป็นขั้นประเมินผลนะคะ ซึ่งขั้นนี้นะคะก็จะให้นักเรียนได้ค่านะคะผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของตัวเองและผลงานของเพื่อนนะคะ โดยมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ อันที่ 1 เลยก็คือขั้นประเมินผลการอ่านนะคะ และกิจกรรมย่อยอันที่ 2 ก็คือการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นอกจากนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นจะมีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจแล้วนะคะ นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นยังใช้ได้ง่าย สะดวก มีแนวทางการพัฒนาที่ชัดเจนนะคะ และมีคู่มือประกอบในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วย ซึ่งครูผู้สอนหรือผู้ที่สนใจสามารถนำไปใช้จัดการเรียนรู้ในรายวิชาของตนเองได้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นสามารถพัฒนาสมรรถนะการรู้เรื่องการอ่านของนักเรียนได้ทั้ง 3 สมรรถนะ ก็คือสมรรถนะการเข้าถึงและค้นคืนสาระ สมรรถนะการบูรณาการและตีความ และสมรรถนะการสะท้อนและประเมินผลนะคะ จากการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ก็ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ได้ครบตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนักเรียนก็ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานระดับจังหวัด หน่วยงานระดับภาค และหน่วยงานระดับประเทศนะคะ การเผยแพร่ผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางของกลุ่มปิด Facebook นะคะ ช่องทางเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีคนติดตามมากกว่า 7,000 คนนะคะ มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีต่างๆนะคะ มีการเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนในเครือข่ายใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ พยายามนำรูปแบบของการจัดการเรียนรู้นะคะ ขยายผลให้ได้มากที่สุด เพราะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่จะได้มาก็คือนักเรียนทุกคนนะคะ สามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพนั่นเองนะคะ